สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ โดยเฉพาะท่านที่เป็นอสมครับ มีประกาศจากสมาคมฌาปนกิจ อสมแห่งประเทศไทยแจ้งให้พี่น้องอสมทั่วประเทศทราบครับ ข่าวประกาศนี้ออกเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2563 ครับ ทางสมาคมขอแจ้งให้ทราบว่า สืบเนื่องจากเหตุการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา พี่น้องอสมถือเป็นกำลังหลัก ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการป้องกันควบคุมโรค ทางสมาคมรู้สึกซาบซึ้ง จึงได้ร่วมกันหาแนวทางเพื่อตอบแทนพี่น้องอสมทุกท่าน บัดนี้ทางสมาคมมีความยินดีที่จะประกาศว่า สมาคมได้ขยายเวลารับสมัครสมาชิกโดย ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ ไม่ต้องจ่ายค่าสมัคร 100 บาท ขยายไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ครับ ก็จึงฝากประกาศประชาสัมพันธ์มาให้พี่น้องประชาชนอสมทราบโดยทั่วกันนะครับ เพราะฉะนั้นอสมท่านใดที่ยังไม่ได้สมัคร สมาชิกฌกส-อสมแห่งประเทศไทย ก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ และไม่ต้องจ่ายค่าสมัคร 100 บาท รายละเอียดใบสมัครต่างๆ สมัครยังไง ติดต่อที่เจ้าหน้าที่รพสตที่ท่านทำงานอยู่ด้วยครับ รายละเอียดดูจากเว็บไซต์ฌกส-อสม และเบอร์โทรที่โชว์อยู่ในเว็บไซต์นั้นนะครับเราจะแนบลิงก์เว็บไซต์ฌกส-อสม ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้และคอมเมนต์แรกนะครับ กดดูได้นะครับ สวัสดีครับ